กันทุกคนแล้วนะครับไม่ต้องอธิบายกันให้มากความสำหรับบทสรุปเบื้องต้นของมหากาพย์คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบเมื่อ3 ปี 7 เดือนก่อนบนเขาภูเหล็กไฟซึ่งผู้ต้องหาก็คือลุงพลกับป้าแต๋นเมื่อวานนี้ศาลมุกดาหารซึ่งเป็นศาลชั้นต้นตัดสินออกมาแล้วสุดท้ายลุงพลโดนนะครับ2 ข้อหา2 ข้อหาในยกฟ้องส่วนป้าแต๋นเนี่ยยกฟ้องใน2 ข้อหา
เป็นจำเลยที่1กับจำเลยที่ 2
นะครับ จำเลยที่1อย่างลุงพลที่ถูกดำเนินคดีก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็พรากเด็กที่อายุต่ำกว่า15 ปีไปจากพ่อและก็แม่ทั้ง2ข้อหานี้10 ปีนะครับไม่รอลงอาญาแต่ในท้ายที่สุดก็ได้รับการประกันตัวไปถ้าในคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยก็จะมีเหตุผลหลายอย่างนะครับที่ศาลก็พินิจพิเคราะห์ไปตามเอกสารหรือว่าสำนวนที่อัยการทำมาซึ่งก็ชัดเจนว่ามันมีพิรุธอยู่ค่อนข้างพอสมควรที่ไม่ได้ยกประโยชน์ให้กับลุงพลมากนักนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต่อยอดกันในมุมของอัยการบ้างนะคะว่าการต่อสู้กว่าจะไปถึงศาลฎีกาจะเป็นยังไงบ้างวันนี้เราพูดคุยกันค่ะกับคุณวัชรินทร์ ภานุรัตน์รองโฆษกสำนักงานอัยการคุณวัชรินทร์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองโฆษกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตะและคุณกวางครับ
ค่ะคดีของน้องชมพู่นะคะก่อนอื่นขอถามเป็นความเห็นนิดนึงค่ะว่ามองยังไงกับคำตัดสินของศาลที่ออกมาคะท่านรองโฆษกเพราะว่าอย่างทนายของลุงพลเองก็บอกว่าเนี่ยลุงพลน่ะแค่แพ้คะแนนนะไม่ได้แพ้น็อกมองยังไงคะท่านคะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าเราดูจากข้อเท็จจริงที่ศาลจังหวัดมุกดาหารท่านตัดสินนะครับ ท่านก็ดูจากพยานหลักฐานนะครับโดยเรื่องนี้เราต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่การสืบสวนสอบสวนโดย อดีตผบ.ตร.กับคณะลงมาทำการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ค่ะ
ครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้ง
ปรากฏว่า
บิ๊กปั๊ด
ยอดสุขครับ
หลักฐานที่ได้นี่ก็คือถือว่า มีทั้ง หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักฐานแค่เป็นพยานแวดล้อมประกอบเพราะประจักษ์พยานคือคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยไม่มี ถูกไหมครับเห็น
ค่ะค่ะ
ครับ
เหตุการณ์ตอนพาไปเนี่ยไม่มี
ไม่มีเลย
นะฮะ ตอนนี้เราได้ตรงนี้แล้วก็ประกอบกับศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็รับฟัง คำเบิกความแล้วก็เชื่อได้ว่ามีการพากไปจริงนะครับ มีการพากไปจริงแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าทางอัยการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยท่านก็ฟ้องโดยท่านมองว่า เรื่องนี้มันน่าจะถือว่าเป็นการเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล คือเจตนาฆ่าเนี่ยมันจะมีสองอย่าง
ครับ
ก็คือเจตนาฆ่าโดยประสงค์ต่อผลกับเล็งเห็นผล ที่ทางอัยการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเพิ่มข้อหานี้เข้ามา ก็เพราะเหตุผลว่าท่านมองว่าการพาเด็กขึ้นไปที่บนภูเหล็กไฟเนี่ยเด็กอายุน้อยมาก มันโอกาสที่จะเสียชีวิตมีสูงเพราะว่าจะไม่มีการ ดูแลกัน
เอาตัวรอดอืม
ครับ
ก็เลยมองว่าเป็นเรื่องของเล็งเห็นได้ว่าเด็กจะตายประเด็นมันอยู่เท่านี้
อืม
แต่ทีนี้ศาลท่านก็มองโดยวินิจฉัยจากพยานหลักฐานชัดเจนและเจตนาว่า เชื่อว่าลุงพลไม่ได้มีเจตนาในการฆ่าแต่เป็นเรื่องลุงพลเนี่ยพาไปจริงแล้วก็เป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้คนตาย
อืม
ศาลก็เลยลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา 291 นะครับก็คือประมาทเป็นเหตุให้คนตาย แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งนั่นแน่นอนศาลเชื่อว่าเพราะศาลเขียนคำวินิจฉัยมาเลยว่า เชื่อว่ามีคนร้ายเนี่ยพาผู้ตายไปถ้าเราดูจากคำวินิจฉัยนะครับ และคนร้ายดังกล่าวเนี่ยศาลก็สรุปเป็นประเด็นมาว่าเชื่อได้เลยว่าเป็นลุงพลหรือนายพลเนี่ยเป็นคนพาขึ้นไป บนภูเหล็กไฟครับอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคำพิพากษาตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างในมุมของเราก็มองว่าทางอัยการเนี่ยก็ได้ฟ้องแล้วก็สืบพยานไปโดยเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งพ่อและแม่ของน้องชมพู่เข้ามาเป็นโจทก์ร่วมตามกฎหมายนะครับคือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยสามารถให้บิดามารดาเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมได้อันนี้ก็จะเข้ามาทั้งพ่อและแม่นะครับ
ครับ ครับ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเรื่องนี้ศาลวินิจฉัยโดยองค์คณะผู้พิพากษาท่านวินิจฉัยตัดสินเนี่ย ในการลงโทษจำคุก 20 ปีตามที่เราทราบ แต่ว่ามีความเห็นแย้งจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารกับ
อืม
อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4นะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ก็ต้องพิจารณาคิดต่อไปว่าเรื่องนี้แน่นอนมันจะไม่จบแค่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
เพราะทุกคนก็บอกแล้วอย่างเมื่อวานนี้ที่เราดูข่าวนะครับโดยเฉพาะต้องชื่นชมทางช่องเนชั่นมากซึ่งทำวิเคราะห์ได้ดีมากผมนั่งดูแล้วเป็นการวิเคราะห์ทั้งพยานหลักฐานแล้วก็วิเคราะห์เรื่องราวทั้งหมดได้ถูกต้องมากเลยครับ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต
ปรากฏว่าเรื่องนี้จะต้องมีการอุทธรณ์แน่นอนทั้งฝ่ายตัวลุงพลเองหรือว่าทางโจทก์เนี่ยตอนนี้เราต้องยอมรับว่ารัฐเป็นโจทก์ก็คืออันนี้ต้องต้นจากการเป็น
ครับ อืม
เรื่องอำนาจหน้าที่ของอัยการจังหวัดมุกดาหารที่ท่านทำฟ้องเข้าไปถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ ทางฝ่ายแม่และพ่อของน้องชมพู่ยื่นคำร้องเป็นโจทก์ร่วม
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราดูจากฝ่ายทนายของแม่น้องชมพู่ที่เข้ามาเป็นโจทก์ร่วม ก็ยังยืนยันว่ายังติดใจก็คือที่ทนายพูดเนี่ยก็หมายความว่าสอดคล้องกับแนวทางที่อัยการจังหวัดมุกดาหารทำไว้ก็คืออัยการเนี่ยยื่นฟ้องโดย ใช้หลักเกณฑ์ว่าน่าจะเป็นการเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล
อืม
ซึ่งทนายก็ เห็นด้วยกับประเด็นดังกล่าวเพราะฉะนั้นก็จะมีการอุทธรณ์เพราะการอุทธรณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นการอุทธรณ์ได้ทั้งฝ่ายจำเลย และก็ฝ่ายโจทก์ เพราะฉะนั้นโจทก์ก็คืออัยการแล้วก็โจทก์ร่วมใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาว่าจะต้องมีการอุทธรณ์ฝ่ายโจทก์เนี่ย เขาก็จะต้องอุทธรณ์ว่าการลงโทษเนี่ยไม่ครบถ้วนกับประเด็นที่มีการฟ้องไปนะครับไม่ครบถ้วนเพราะฉะนั้นก็จะอุทธรณ์ประเด็นนี้ว่าน่าจะต้องลงโทษตามที่
อืม ครับ
เคยฟ้องไว้ในชั้น ศาลจังหวัดมุกดาหาร ส่วนทนายจำเลยก็แน่นอนก็ต้องอุทธรณ์ว่า
ครับ
ไม่มีความผิดจะต้องอุทธรณ์ให้ศาลท่านยกฟ้องเพราะมันมีอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามีความเห็นที่ติดสำนวนไว้ว่า ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารและอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4เนี่ยก็อาจจะเห็นแย้งกับทางองค์คณะของผู้พิพากษาแต่เรื่องนี้ครับต้องยอมรับว่านี่คือกระบวนการยุติธรรมในชั้นสุดท้ายคือชั้นศาลเนี่ยมีความเป็นอิสระมาก
อืม
นะครับไม่มีระบบบังคับบัญชาจะต้องมาสั่งงานหรือสั่งการเหมือน
ครับ
หน่วยงานราชการบางหน่วยที่ต้องอาศัยคำสั่งสุดท้ายคือคำสั่งผู้บริหารสูงสุดของหน่วย แต่อันนี้เห็นชัดเลยว่าองค์คณะของท่านผู้พิพากษาเองมีดุลพินิจในการตัดสินออกมาแบบนี้ส่วนระดับผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปอาจจะไม่เห็นด้วยก็ทำความเห็นแย้งมาติดสำนวนไว้ก็เป็นหน้าที่ที่ทั้งโจทก์และจำเลยที่จะอุทธรณ์ขึ้นไปสู่ศาลอุทธรณ์ครับว่าศาลอุทธรณ์ท่านจะพิพากษาอย่างไรครับ
ครับ อืม ครับ ครับนี่แหละครับที่อยากจะขออนุญาตถามต่อเลยเพราะว่าในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันไม่เปิดโอกาสให้มีการยื่นพยานหลักฐานใหม่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้มีโอกาสที่มันจะไม่เป็นไปตามศาลชั้นต้นนะครับเรื่องนี้คุณวัชรินทร์มองยังไงครับ
คือถามดีมากครับเพราะว่าเรื่องจริงครับ ก็คือพยานหลักฐานที่นำสืบมาทั้งหมดเลยทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยเนี่ยอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลชั้นต้นคือศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วเพราะฉะนั้นขึ้นไปศาลอุทธรณ์ไม่มีการสืบพยานใหม่ศาลอุทธรณ์ท่านก็จะต้องไปพิจารณาจากพยานหลักฐานในความเชื่อหรือว่าชั่งน้ำหนักอะครับเวลาตัดสินในคดีอาญาเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ระบบในการกล่าวหาก็คือฝ่ายโจทก์ต้องนำสืบจำเลยสืบแก้อยู่ที่ว่าศาลท่านจะเชื่อใครถ้าศาลท่านเชื่อฝ่ายโจทก์ก็ลงโทษถ้าเชื่อฝ่ายพยานหลักฐานโจทก์ไม่น่าเชื่อถือแล้วเชื่อฟังพยานฝ่ายจำเลยอันนี้ศาลก็ต้องยกฟ้องเหมือนที่
ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
อืม
มีความเห็นแย้งมาว่า โดยหลักการของศาลเนี่ยนะฮะปล่อยคนผิด10 คนดีกว่าเอาคนบริสุทธิ์เข้าคุกคนเดียวอันนี้เป็นหลักกฎหมายเป็นหลักที่
อืม ครับ
คนที่เป็นนักกฎหมายทั่วไปพึงประพฤติปฏิบัติมาตลอดเพราะฉะนั้นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา277เนี่ย
อืม
จะบอกเลยว่าถ้ามีความสงสัยให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตรงนี้ครับจะเป็นจุดเปลี่ยนว่าขึ้นไปสู่ศาลอุทธรณ์แล้วศาลอุทธรณ์ท่านอ่านสำนวนทั้งหมดจากการสืบพยานฝ่ายโจทก์และจำเลย
อืม
แล้วก็ดูแนวทางที่ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินมาเนี่ยศาลอุทธรณ์ท่านจะเชื่อไหมถ้าศาลอุทธรณ์
ค่ะ
อืม
ท่านเชื่อท่านก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินลงโทษตามศาลชั้นต้นหรืออาจจะตัดสินเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านั้นก็ได้เพราะได้ฟังจากทนายความฝ่ายแม่ของน้องชมพู่ว่าจะมีการอุทธรณ์ ในการลงโทษหนักขึ้นก็หมายความว่าเป็นการอุทธรณ์ว่าลุงพลเนี่ยยังมีเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ที่จะเป็นองค์คณะที่จะพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปครับว่า
ครับ อืม
ท่านมองแล้วท่านเชื่อใครโดยอาศัยการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานดังกล่าวถ้าศาลท่านเชื่อฝ่ายโจทก์ศาลก็ต้องลงโทษถ้าเชื่อฝ่ายจำเลยศาลก็ยกฟ้องครับซึ่งเป็นไปได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ค่ะท่านรองโฆษกคะแล้วอย่างความเห็นแย้งอะค่ะของหัวหน้าผู้พิพากษาและอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4ที่เห็นแย้งเนี่ยตรงนี้จะถือว่าเป็นข้อต่อสู้ของลุงพลได้มากน้อยแค่ไหนคะท่านคะ
อ๋ออันนี้เป็นประเด็นที่ดีในมุมของจำเลย แน่นอนที่สุดทนายจำเลยก็จะยกประเด็นนี้ว่า ขนาดท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลกับท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4ก็ยังเห็นว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะลงโทษลุงพลนะเพราะมีความสงสัยคือประเด็นดังกล่าวที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ถ้าใช้คำว่ามีความสงสัยเนี่ยถ้าศาลท่านสงสัยเนี่ยท่านจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
อืม
ก็แปลความว่า
อืม
เป็นประโยชน์กับฝ่ายจำเลยใช่ไหมก็คือเป็นประโยชน์แน่เขาต้องเขียนในมุมนี้แน่นอน
อืม
ส่วนทั้งฝ่ายโจทก์หรือโจทก์ร่วมถ้าจะอุทธรณ์ก็ต้องเขียนมุมที่ผู้พิพากษาองค์คณะในศาลจังหวัดมุกดาหารท่านพิพากษาไปเมื่อวานนี้แหละครับ ก็
อืม
ค่ะ
คือตอนนี้จะเป็นการสู้กันระหว่างโจทก์และจำเลยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่เป็นการสู้ในของศาลสูงคือศาลอุทธรณ์ครับผม
ค่ะและพอสู้กันเนี่ยระยะเวลาบางคนข้ามไปถึงว่ากว่าจะไปถึงศาลฎีกาน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสักเท่าไหร่คะท่านรองคะ
ฮะ
คือต้องเรียนอย่างนี้หน่อยนะครับว่าถ้าเป็นศาลอุทธรณ์เนี่ยในอดีตเลยเนี่ยศาลอุทธรณ์ท่านจะมีศาลเดียวทั้งประเทศแต่เดี๋ยวนี้ท่านแยกศาลแล้วนะก็จะรวมทั้งหมดมีศาลอุทธรณ์ภาค
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 รวมศาลอุทธรณ์กลางที่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีตั้ง10ศาลเพราะฉะนั้นในศาลอุทธรณ์น่าจะเร็วขึ้นเพราะเหตุผลว่ามีหลายศาลเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการอำนาจพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาค 4ครับ แต่ในมุมของเราเนี่ยในมุมของอัยการในการจะอุทธรณ์หรือไม่อันนี้ผมยังไม่ทราบที่องค์คณะของอัยการจังหวัดมุกดาหารท่านมองยังไงนะครับแต่ขออนุญาตเรียนก่อนว่าถ้าสมมุติทางอัยการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยยังติดใจในประเด็นที่ฟ้องไปว่าศาลท่านไม่ได้ลงโทษตามคำฟ้องทั้งหมด
ครับ ครับ อืม
ถูกไหมฮะเพราะมีการ
ค่ะ
ครับ
ยกฟ้องบางข้อหา หรือว่ายกฟ้องตัวจำเลยที่2ซึ่งเป็นป้าแต๋นอย่างเงี้ย
อืม
สมมุติถ้าทางอัยการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยท่านทำความเห็นควรอุทธรณ์อันนี้จะเสนอไปเขาเรียกว่าอัยการศาลสูงซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณาจะสั่งอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์อันนี้คือฝ่ายอัยการโจทก์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องไปคัดถ่ายคำพิพากษามา เพราะการจะเขียนอุทธรณ์ได้คนที่เขียนเนี่ยก็จะเป็นอัยการอีกท่านหนึ่งซึ่งจะเป็นผู้เขียนอุทธรณ์นะครับ
อืม
ก็จะต้องข่ายคัดคำพิพากษาทั้งหมดมาเพื่อเขียนอุทธรณ์ถ้าจะอุทธรณ์นะครับ
ครับ
และเดี๋ยวขณะเดียวกันฝ่ายโจทก์ร่วมก็คือ ทนายความของแม่และน้องพ่อของน้องชมพู่ก็จะต้องคัดถ่ายเอกสารคำพิพากษามาเขียนอุทธรณ์ว่าควรจะลงโทษสถานหนักแบบไหนอย่างเงี้ยตัวฝ่ายจำเลยเองก็ต้องอุทธรณ์เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้เวลาในกระบวนการจัดการในการทำอุทธรณ์
ครับ
คำแก้อุทธรณ์และก็อุทธรณ์ฝ่ายจำเลยด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนี้พออุทธรณ์เสร็จกระบวนการทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยนะฮะทางศาลก็จะนำไปพิจารณา ส่งไปที่ศาลจังหวัดก็จะส่งไปที่นาที่ศาลอุทธรภาค 4ครับ
ครับ
ศาลอุทธรภาค 4ท่านก็คงจะต้อง แจกจ่ายไปตามองค์คณะของผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์อีกครับ
ครับ
ถามว่าใช้เวลานานไหมก็น่าจะประมาณอันนี้คาดเดาเอาเองนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า1
ครับ
ปีอะครับประมาณนี้ที่จะเร็วมากนะครับ
ฮะ ครับ1 ปีคือเร็ว
หรือถ้าช้าอาจจะ2 ปีก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ครับผม
อืม ครับ ครับจริงๆมีอีกหลายคำถามอยากถามมากเลยแต่ขอแค่คำถามเดียวแล้วกันสำหรับผมนะก็คือทางแพ่งนี่ถือว่าจบหรือยังครับที่ศาลตัดสินให้ชดใช้เนี่ยครับ เหลือแค่ทางอาญาหรือเปล่าครับ
ก็มันชดใช้ตามคำพิพากษาคือถ้าฟังว่าผิดก็ชดใช้1,200,000ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องเขาก็ต้องสู้ต่อไปอะครับว่าเขาก็ไม่ควรจะชำระแบบนี้เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ได้ครับผม
ครับ อืม ครับ
ได้ค่ะด้วยเวลาจำกัดค่ะ
อันนี้ ครับ
ค่ะเชิญต่อ
ได้ครับได้ครับยินดี
อีกนิดนึงได้ค่ะท่านรองโฆษกค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับผมก็อยากจะเรียนในเมื่อเป็นคำถามสุดท้ายก็อยากจะเรียนว่าเรื่องนี้มันก็คงยังไม่ได้จบในชั้นต้นจะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีการสู้ไปในชั้นอุทธรณ์
อืม
ส่วนศาลอุทธรณ์เนี่ยเป็นที่แน่นอนถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับคำตัดสินที่อาจจะไม่ได้เพียงพอหรือพึงพอใจในคำตัดสินก็สามารถที่จะฎีกาได้อีก
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าฝ่ายโจทก์นะ อุทธรณ์ไปแล้วศาลท่านยกฟ้องอีกนะครับหรือว่าศาลท่านลงไม่เต็มอาจจะมีการฎีกาไปฝ่ายจำเลยลุงพลก็เช่นเดียวกันครับถ้าโดนลงโทษจำคุกศาลอุทธรณ์อีกเราก็เชื่อมั่นว่าลุงพลก็จะต้องฎีกาสู่ศาลฎีกาครับเรื่องนี้น่าจะต้องสู้กันอีกประมาณอย่างน้อย
อืม ครับ ครับ
2-3 ปีครับผมรวมถึง
ครับ
ติดตามกันอีกยาวๆค่ะ
เบ็ดเสร็จถึงศาลฎีกานะครับครับผมครับ
ครับ
2-3 ปีนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะท่านรองโฆษกที่เข้าสายกับเราเช้าวันนี้นะคะได้ความรู้ในหลายประเด็น
ครับ ครับผม
ขอบพระคุณครับคุณวัชรินทร์
เลยค่ะ
ภานุรัตน์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะแล้ว
ครับขอบพระคุณครับ
จริงๆ
ก็ที่เราขึ้นจอเล็กอยู่นะคะอันนี้เป็นภาพสดเข้ามาเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยทางฝั่งลุงพลเนี่ยจะมีพิธีบายสีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขารอดแต่ต่อให้ไม่รอดได้รับประกันตัวออกมาเนี่ยก็มีพิธีบายสีตอนเช้าวันนี้นะคะ
อืม ครับ เมื่อวานนี้ก็ใช้หลักทรัพย์ในการประกันนะครับ600,000 กว่าบาทจริงๆแล้วต้องใช้เงิน 500,000 นะในการประกันตัวสุดท้ายใช้หลักทรัพย์มาแทนจริงๆเมื่อกี้เนี่ยอยากถามอีกมากว่าอะไรจะเป็นจุดเปลี่ยนถ้าสุดท้ายจะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์นะเพราะหลายคนบอกว่าสิ่งที่มัดลุงพลเมื่อวานนี้ก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือเรื่องเส้นผมกับรอยตัดผมของน้องชมพู่
เส้นผม1เส้นในรถแล้วก็อีก2เส้นที่เจอตรงจุดพบศพนะคะเอาได้ประมาณนี้จริงๆคุณผู้ชม
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามกันอีกยาวนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องของสุขภาพกันนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับ